สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบกันแล้วเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP มาติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคน วันนี้เราเจอกันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ เข้าใจว่าหลายคนก็น่าจะได้อานิสงส์จากตรุษจีนวันนี้ได้หยุดใช่ไหมอาจจะเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ยังมีอยู่หลายคนนะครับที่ไม่ได้หยุดนะแต่ไม่เป็นไร เหลืออีกวันสองวันก็จะเข้าสู่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ค่อยไปทบยอดกันตรงนั้นดีกว่านะฮะ วันนี้เรื่องราวของ MotoGP ที่เราจะมาคุยกันก็ตามจุดหัวข้อนะครับผมก็จะนำความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Suzuki ทีมแห่งแชมป์โลกในฤดูกาลที่ผ่านมามาเล่ากับประเด็นร้อนประเด็นที่ เอฟ ซี คนบ้าทีมเฝ้ารอมานานพอสมควรนะว่าจะลงเอยจะสรุปอย่างไร วันนี้เรียกว่าจะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์แบบเจาะลึกให้ฟังเลยนะฮะแต่ผมก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในรอบวันเนี่ยมาสรุปให้ฟังด้วยในช่วงท้ายคลิปนะฮะยังไงก็ดูกันไปให้จบเลยแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวว่ากันเริ่มต้นกันที่ Suzuki นะครับ <coughs> สำหรับ Suzuki แน่นอนนะฮะว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาจะต้องป้องกันแชมป์โลก แล้วก็แชมป์โลกอย่างโจอัน เมียร์นักแข่งหมายเลขสามสิบหก หลังจากที่ประกาศเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะเป็นเดือนนะฮะว่าวันนี้ก็คือวันที่สิบสองเนี่ยเขาจะสรุปว่าจะใช้เบอร์ไหนระหว่างสามสิบหกกับหนึ่ง ทำไมต้องใช้เบอร์หนึ่งฮะ ตามธรรมเนียมสามารถใช้ได้เพราะว่ามันหมายถึงคนที่เคยเป็นที่หนึ่งในปีที่แล้ว คนอื่นไม่มีสิทธิ์ใช้นะต้องเป็นแชมป์โลกเท่านั้นนะฮะแชมป์โลกในปีที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดนะฮะโจอัน เมียร์ก็ไม่เลือกเบอร์เบอร์หนึ่งนะฮะอาจจะเอ๊ะกลัวว่าถ้าใครเลือกเบอร์หนึ่งมาแล้วจะป้องกันแชมป์ไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบนะแต่เหตุผลหลักๆก็คือโจอัน เมียร์บอกว่าเบอร์สามสิบหกมันมันเป็นเบอร์ที่เขาจะต้องต่อสู้อย่างยากลำบากเลยนะฮะ ในการที่จะไล่ล่าแชมป์ถึงสองครั้งคือเขาเป็นแชมป์โลกรุ่นโมโตทรีนะรุ่นเล็กสุดแต่โมโตสามเนี่ยปีสองพันสิบเจ็ดครับ แล้วก็มาประสบความสำเร็จใน MotoGP ปีสองพันยี่สิบกับฤดูกาลที่สองของตัวเอง เขาก็เลยอาจจะมองว่าเออนี่น่าจะเป็นเบอร์คู่ทุกคู่ยากกันจริงๆเอาสามสิบหกเหมือนเดิมนี่แหละว่าอย่างนั้นนะฮะ สรุปก็อ่ะไม่เห็นเบอร์หนึ่งกันตามคาดเนาะอ่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่าเบอร์ของแชมป์โลกก็คือ ทีมรองฮะ เรื่องของทีมรองของ Suzuki หรือว่าทีม Satellite นี่แหละ จากที่อดีตกุนซือคนเก่งของทีมอย่างลุงเดนะฮะดาวิเดบีวิโอเนี่ยเคยพูดเอาไว้เมื่อประมาณสัก น่าจะประมาณสองเดือนก่อนนะครับว่า ยังไง Suzuki เนี่ยก็จะต้อง เรียกว่าให้คำตอบละสรุปออกมานะ ว่าจะต้องภายในเมษายนสงกรานต์บ้านเราเนี่ยจะต้องได้ทราบว่า ไอ้เรื่องของการที่จะมีทีม satellite ไว้เตรียมรอเนี่ยมันต้องมีแล้วล่ะไม่มีไม่ได้หรอกว่าอย่างนั้น แล้วถ้ามีก็ต้องประกาศก่อนเมษาไม่งั้นจะเตรียมตัวไม่ทันอันนี้เขาหมายถึงว่า ทีม satellite หรือว่าทีมรองในในปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้านะฮะ แต่อยู่แป๊บเดียวนะฮะยังไม่ถึงเดือนเลยลุงเดก็โบกมือ bye bye Suzuki ไปแบบกระทันหันนะฮะแบบไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวเนี่ย เรียกว่าช็อกกันไปตามๆกันนะกับบทบาทใหม่ก็ไปเป็นรับบทเป็นกุนซือของทีมอัลพายนะฮะผู้อำนวยการแข่งขันทีม อัลพายทีม เอฟ วัน นะ เลยทำให้ก็เป๋ไปเหมือนกันนะครับ Suzuki แต่คราวนี้ออกมายืนยันโดย หัวเรือใหญ่นะฮะก็คือ big boss ของทีมคุณชินอิจิซาฮาระนะครับ จริงๆแกก็มีตำแหน่งที่สูงกว่าลุงเดนั่นแหละถ้าไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วล่ะแต่ ทาง Suzuki เนี่ยเขาหลังจากสูญเสียลุงเดไปปุ๊บ เขาก็ไม่ไม่เอาใครมาแทนนะฮะไม่ได้ว่าอาจจะมีข่าวคนนั้นจะมาคนนี้จะมาที่เป็นกุนซือนะ ไปไปมามาตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ย ชินิจิซาฮาระก็เลยรวบนะฮะอ่าเพิ่มเพิ่มงาน <laughs> ได้รับผิดชอบตรงนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ เป็นทั้งหัวหน้าชุดโปรเจกต์ MotoGP ของ Suzuki แล้วก็มาเป็นผู้จัดการทีมอีกโอ้เอาเจ๋งไหมล่ะ แต่แน่นอนนะครับว่าแม้ว่าตำแหน่งงานก็จะเพิ่มขึ้นแต่เขาก็คงจะคุ้นชินกับสิ่งตรงนี้แล้วล่ะเพราะว่าเขาอยู่กับ Suzuki มานานในการปลูกปั้น MotoGP นะครับสำหรับชินิจิซาฮาระคนนี้เนี่ย แล้วเขาออกมายืนยันนะฮะว่า แม้ว่าวันนี้จะไม่มีดาวิเดบีวิโอแต่ความคิดที่จะ เรียกว่ามีทีมรองเนี่ยก็ผลักดันเต็มที่ อ่าผลักดันเต็มที่อยู่เหมือนกันว่าอย่างนั้นนะฮะ ได้ฟังแบบนี้แล้ว เอฟ ซี ของคนบ้าทีมน่าจะ ใจชื้นขึ้นมาได้พอสมควรใช่ไหมครับแต่ชินิจิซาฮาระก็ยอมรับนะฮะว่า จริงๆหน้าที่หลักคนที่คล่องตัวกว่านะจะต้องเป็นลุงเดเพราะว่าแกก็จะ รู้จักคนเยอะนะฮะสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะสะดวกจะคล่อง แต่วันนี้ไม่มีลุงเดเนี่ยมันเลยทำให้การทำงานของของชินิจิเนี่ยแกแกบอกว่ามันมันยุ่งยากขึ้นพอสมควรอยู่ทีเดียวว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะฮะเขาก็จะต้องเรียกว่า ไปยื่นไปนำเสนอเรื่องราวให้กับบอร์ดผู้บริหารที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นว่าอย่างนั้น นะ ซึ่งถ้าเป็นไปอย่างนี้มันก็แสดงว่า ความคิดที่จะมีทีมรองของ Suzuki ในปีหน้าเนี่ยผมว่า น่าจะเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน คือหมายถึงว่าต้นทางเนี่ยน่าจะมีได้ แต่ปัญหามันก็ ปัญหามันก็ไม่เชิงปัญหานะครับแต่มันมันคือข้อสรุปที่ทาง Suzuki จะต้องหาให้เจอก็คือ จะไปร่วมงานกับทีมไหนล่ะ ในตอนนี้ทุกคนมองเห็นทีมไหนบ้างฮะที่ที่ที่มีโอกาสกับ Suzuki ที่จะมาร่วมงานกันเนี่ย ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็คือทางทีมเกรซินี่ก็จะ เรียกว่าโบกมือ bye bye กับอาร์พิเลียนะแยกทางกัน หลังจากฤดูกาลเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยสิ้นสุดไป อาร์พิเลียก็ไม่ไม่อยู่ไม่ใช่เกรซินี่ไม่อยู่กับอาร์พิเลียแล้วนะฮะ แล้วเกรซินี่ก็บอกว่าจะกลับมา MotoGP แน่นอนนะฮะ นี่แหละมันก็เลยถูกเชื่อมโยงมาทาง Suzuki ทีมแรกแล้วใช่ไหมครับ อ่าพูดถึงทีมเกรซินี่ขอคั่นรายการแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับฟาอุสโตเกรซินี่นะฮะ เจ้าของทีมที่ ป่วยเป็นโควิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะฮะ ลูกชายก็ออกมาให้ข่าวอยู่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็ฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับว่าอย่างนั้นก็หวังว่าก็คงจะกลับมาคุมทีมทันในช่วงทั้งการ test ช่วงต้นเดือนหน้านะฮะอีกแค่ไม่ถึงเดือนเนี่ยแล้วก็การแข่งปลายเดือนมีนาคมนะฮะสำหรับฟาอุสโตเกรซินี่อ่ะ ก็นี่อีกทีมหนึ่งละ มีทีมไหนอีกฮะ วี อาร์ สี่สิบหก ฮะ Sky วี อาร์ สี่สิบหก ตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะที่ทีมของพ่อหมอเนี่ย จะเรียกว่าควานหา ผู้ร่วมมือผู้ร่วมงานเนี่ยนะในการที่จะทำทีมลงแข่งใน MotoGP ซึ่งมีความเป็นไปได้อยู่นะว่าปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะทัน เพราะว่าตอนนี้ก็ลงมาชิมลางกับลูก้ามารินีแล้วนะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่ทีม Sky วี อาร์ สี่ แบบเต็มตัว แต่ก็เหมือนครึ่งนึงอะนะเหมือนครึ่งนึง ดังนั้นจะถูกเชื่อมโยงมาที่ Suzuki หรือเปล่ามันก็เป็นไปได้หรือนะทุกคนว่าไหม จริงอยู่นะฮะว่ารอสซี่อาจจะมี สายสัมพันธ์อันยาวนานแล้วก็ที่ดีกับยามาฮ่า แต่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้สองล้อกลมๆใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางทีมรองของยามาฮ่านะปัจจุบันนี้นั่นก็คือทีม เอ่อ เอส อาร์ ที ของลาซานลาซารีเนี่ย ก็มีข่าวถูกเชื่อมโยงไปถึง Suzuki คือ Suzuki อยากจะได้ทีมนี้ แต่ก็เจอยามาฮ่าคว้าตัวไว้ก่อนว่าอย่างนั้น นะฮะตามข่าวออกมาเนี่ย ทีนี้ อาจจะยังไงล่ะคือ เอส อาร์ ที อาจจะ กลับลำหรือเปล่านะฮะเอออาจจะแบบว่ายอมทิ้งยามาฮ่าไปหา Suzuki แล้วก็รอสซี่อาจจะได้ทำทีมกับยามาฮ่าแทนหรือยังไงอันนี้มันก็เป็นไปได้นะในส่วนหนึ่ง ดังนั้นในตอนนี้เรามองเห็นอยู่สองทีมใช่ไหมฮะที่ที่มีโอกาสที่จะทำ ทีมรองกับ Suzuki แต่ตอนนี้แผนต่างๆทางคินิจิซาระเนี่ยก็บอกว่ามันมีการเขียนการร่างขึ้นมาแล้วนะฮะ เพราะว่าก็ต้องทำแบบว่าละเอียดไปตามทีละขั้นตอนคือจะเร่งรีบเกินไปมากมายแบบเกินความจำเป็นก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้น แผนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะแผนในส่วนของการที่จะต้องมีรถทั้งสี่คันนะฮะ ทั้ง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 สี่คนนักแข่งสี่คนน่ะ ก็ต้องคุยเรื่องนี้สรุปอะไรทุกสิ่งอย่างรายละเอียดให้มันชัดเจนใช่ไหมครับ รวมถึงรายละเอียดในการที่ทางคินิจิซาระเขาจะต้องออกไปดิวกับ คนนั้นคนนี้ก็ว่ากันไปนะที่มีโอกาสจะทำทีมลงมาใน MotoGP แล้วก็ต้องไปดูในส่วนของการที่เตรียมจะเรียกว่าเซ็นสัญญากับทางดอน่าหรือว่าผู้จัดการแข่งขัน MotoGP เพื่อที่จะ ต่ออายุนะฮะไปอีกจนถึงนู้นนะฮะอีกห้าปีข้างหน้าซึ่ง ทีมที่ต่อแล้วก็จะมีทั้ง Ducati ใช่ไหมครับทั้ง แอล ซี อาร์ Honda ทั้ง KTM ใช่ไหม ส่วนที่เหลือก็ อาจจะก็คงจะต่อเหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่มันก็ต้องมีรายละเอียดอะไรที่จะต้องเป็นเงื่อนไขต่างๆที่เขาจะต้องร่างไว้ในสัญญาอะไรทำนองนั้นนะฮะผมผมเข้าใจว่าแบบนี้ อ่ะก็ ถือว่านี่คืออัปเดตล่าสุดจริงๆนะฮะ ผมเองผมก็ลุ้นอยู่นะฮะว่าแม้ทีมระดับแชมป์โลกอย่างนี้มันไม่มีไม่ได้หรอกนะไม่มีก็ขายหน้าเขาพอดีแหละจริงๆมันต้องมีบ้างนะสำหรับทีม satellite หรือว่าทีมรองนะฮะสำหรับ Suzuki ในปีหน้า คิดว่าความเคลื่อนไหวนี้ น่าจะถูกตามต่อกันไม่นานเกินรอแน่นอนสรุปก็คือ ลุงเดย์เขายื่นเคยยื่นคำขาดได้ว่าภายในเมษายนเนี่ย ผมว่าอาจจะเลยนั้นไปหน่อยนึงก็ได้แต่ไม่น่าจะถึงกลางปีฮะเต็มที่คือกลางปีนั้นแหละไม่งั้นเตรียมตัวไม่ทันนะทุกคน จับตาดูความเคลื่อนไหวของคนบ้าทีมตรงนี้ให้ดีนะฮะอ่ะจบเรื่องของ Suzuki ไปเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เรามาว่ากันในส่วนของข่าวรอบวันที่น่าสนใจนะฮะเอาข่าวไหนก่อนดี อืมเอาข่าวของคนที่ฮอตฮิตไม่แพ้แชมป์โลกนั่นก็คืออดีตแชมป์โลกมาร์คมาร์เกซนะฮะ นักบิดจากเรปโซฮอนด้าหมายเลขเก้าสิบสามก็ หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยไปถ่ายภาพสตูดิโอกับ teammate คนใหม่เพื่อนร่วมทีมโพสปากาโร่เนี่ย เพื่อที่จะโปรโมทเรื่องของทีมแข่งนะฮะเรปโซฮอนด้า ล่าสุดนะฮะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามาร์คมาร์เกซก็ได้ไปตรวจเช็คร่างกายนะฮะโดยคุณหมอทีมที่ผ่าตัดให้นั่นแหละ ปรากฏว่าคุณหมอก็ออกมา ยืนยันนะฮะว่าการรักษาในการฟื้นฟูเป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจมากว่าอย่างนั้น แล้วมาร์กเองก็เรื่องส่วนของแขนขวาที่หักนะฮะผ่าซ้ำแล้วซ้ำรอบไม่รู้กี่รอบไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะฮะ คือภายใน สองสาม สัปดาห์ข้างหน้านี้ก็คงจะต้องแบบว่าเตรียมที่จะจัดโปรแกรมที่มันอาจจะเข้มงวดอาจจะเรียกว่าเอาให้มันฟิตๆก่อนนี้นะแบบเร่งรัดกว่านี้ในการที่จะ ฟื้นฟูความฟิตฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้อดีตแชมป์โลกคนนี้ว่าอย่างนั้น ดังนั้นจากวันนี้ถึงวันที่จะแข่งขันสนามแรกก็เหลือเวลาประมาณสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสามวันเนี่ย ก็ลุ้นนะฮะว่าจริงๆก็ไม่ทันหรอกผมว่ายังไงก็ไม่ทันแต่พอถึงสนามแรกเนี่ยมาร์คจะดีขึ้นแค่ไหนก็คือการไปตรวจรอบนี้ก็คือในรอบสิบสัปดาห์นะหลังจากที่ผ่าตัดรอบที่สามมาในช่วงปลายปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะฮะสิบสัปดาห์พอดีอ่ะก่อนแข่งก็จะจะต้องมีการไปอีกรอบนั่นแหละนะฮะก็ต้องมาลุ้นมาให้กำลังใจมาร์คมาร์เกตกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะไม่ต้องกลับรีบร้อนกลับมาหรอกเอาสัก สามสนามเนี่ยกำลังดีนะผมว่า <laughs> ใช่ไหมทุกคน อ่ะมาต่อ มีความเคลื่อนไหวของการเปิดตัวทีมแข่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบเนื้อๆในพรุ่งนี้นะฮะในเรื่องของ KTM ทั้ง Tech ทรีนะที่เป็นทีมรองทีม Satellite แล้วก็ Factory โรงงานเนี่ย นักแข่งสี่คนก็เรียกว่าหล่อกันมาทีเดียวเลยนะครับก็ทั้งแบดบินเดอร์ทั้งมิเกลโอลิเวล่าในทีมใหญ่ แล้วก็ทางทีม Tech ทรีนะฮะทีมรองอย่าง อีเกเรโคน่านะฮะอันนี้ก็สีส้มแจ๊ดมาเลยแล้วก็ นักแข่งน้องใหม่ป้ายแดงของทีมแต่หน้าเก่าเก่านะฮะดานิโลเปทูชี คือมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้ตามต่อละเดี๋ยวเก็บไปเล่าพรุ่งนี้กันดีกว่าเนาะ แล้วก็เรื่องไหนอีกนะฮะที่น่าสนใจก็ ทาง Ducati ก็ยกพลไปที่เฮเลสนะฮะไปที่สนาม ไปเพื่อซ้อมใหญ่นั่นเองไปทุกคนนะฮะในเครือข่าย Ducati ทั้งหกคนเนี่ยสามทีม ก็เอารถ production นะฮะ <coughs> ไปทดสอบทดลองสำหรับคนที่เป็นนักแข่งนะที่ที่ไม่ใช่ test rider เนี่ย ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ทาง Ducati ก็ เอาเอาตัวแข่ง ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นที่ก็รอบเดียวกันนะก็คือมิเชลพิโรนะฮะก็เอาเอาตัวแข่ง จี พี ยี่สิบ เนี่ยของของทีมเนี่ยไปลงนะฮะเขาทำได้เพราะเขาเป็น test rider เขาไม่ใช่นักแข่ง แต่นักแข่งเนี่ยเขาห้ามนะไม่ได้ จนกว่าจะมีการ test นะที่สองรอบที่กาตาร์เนี่ยเขาห้ามให้นักแข่งแบบ full time เต็มฤดูกาลเนี่ย เอารถแข่งไปลงซ้อมว่าอย่างนั้นนะฮะอ่ะก็คงจะมีรายละเอียดคืบหน้าไปเรื่อยๆในพรุ่งนี้แล้วกันนะสำหรับอะไรที่อาจจะมาครบบ้างไม่ครบบ้างเนาะเดี๋ยวค่อยเติมเต็มกันต่อในทุกวันเพราะว่าผมมาทุกวันอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็ ฝากไปติดตามผมอีกช่องทางหนึ่งนะฮะนอกจาก Facebook Fanpage Biker Man ใน Facebook แล้วเนี่ยก็เรื่องราวของ Formula วันก็เริ่มเข้มข้นนะฮะตอนนี้ก็หลายทีมเริ่มขยับตัวแล้วเพราะว่าใกล้จะเปิดฤดูกาลเต็มทีนะเปิดพร้อมๆกันกับ MotoGP นี่แหละเลยคิดว่าคงไม่น่าจะเลื่อนอะไรนะฮะ แล้วก็ จะลงคลิปในส่วนของความเคลื่อนไหวนะฮะที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎกติกาบางอย่างก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ